ສະບາຍດີພໍ່ແม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กินแล้ว เรากินตอนหมู่บ้านเขาอีดอกมาเด้ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง เริ่มสิหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นแนวใดลุง ครั้งแรกที่ได้เป็นเด็กเสิร์ฟในลาว
สนุกดี
สนุกดีบ่
แต่วุ่นวายนิดหน่อย คนมาถ้ามาพร้อมกันก็เอาไม่ทันเหมือนกัน ถ้าคนเยอะเอาไม่ทัน
จักแม่นหยังแม่นยาบ่
ครับ
ดองเลย
สนุกเนาะลุงเนาะ
ปกติไม่ละไม่นั่น มาเหมือนดอง
มันสิ
มาพร้อมกันเนาะ มา
โดย อันมันก็สิช่วงเวลาเดียวนั่นแล้ว กับตอนค่ำนี่อีกนี่ เพราะว่าเขาอาจสิแบบผู้อยู่ใกล้เขาสิมาเบิ่งหมอลำเลย แล้วเขาเจ้าก็ถ้ามาตอนค่ำ ถ้ามาเทื่อเดียว
เออ ก็ผ้าขนหนูหนูแหละ แกมาทำผ้าขี้ริ้วเหรอ แล้วที่หนูตัวน้อยไง ที่ฉีกมาที่นี่ครึ่งหนึ่ง เอาไปบ้านครึ่งหนึ่ง
ตอนค่ำก็อาจสิมีอีกพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มบางไปเลยแล้ว
ได้เวลาพักยกแล้ว
แม่น
ได้เวลาพักยกแล้ว หนึ่งยก ยกแรก
ขอแต่บ่ให้ฝนตกนะลุงเนาะ โอ้ย ยกแรกก็ถือว่ามันเนาะ ม่วนมันเลย อีหยังขายดีสุดนี่ อีหยังแบบคน อีหยังเพิ่นเขาเจ้าก็กินหมดเนาะ แซ่บคู่อย่างพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเลย
อีหยังก็แซ่บ
นั่น
กินแล้ว กินแล้ว
อีหยังก็แซ่บพี่น้องเนาะ
ขนมจีนข้าวปุ้นขายดี
ขนมจีนข้าวปุ้นยำ เพราะว่าเนาะ
ครับ ยำ
ยำนี่จนบ่ทัน
ฟ้าวลุกเด้อ ฟ้าวลุกเด้อ คนสิมาดอก
เป็นตาฝนตกอีหลีใด หมอลำเฮาฮอดไสเลยเนาะ เดินทางฮอดไสเลย
ได้ครึ่งทางแล้ว ได้ครึ่งทางแล้ว
อันดาวนางว่ามาแล้ว บ่ทันฮอด มาฮอดปากช่อง โอ้ เรื่องปากช่องเลย มื้อแลงนี่เดิกเดิกไปฮอด
ฮอดปากช่องแดนหนาวบ่ หรือปากช่องเฮา
ปากช่อง
ปากช่อง
เว้าคนละแนว
เว้าคนละแนวบ่
เว้าคนละเรื่องละบัดนี้
เว้าเรื่องหมอลำ
เว้าใส่ฝนบ่อยู่ปากช่อง
เอาหนู
บ่ เออ เว้าใส่บ่าวดาวนะ มาแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เออ บ่าวดาวก็เดินทางมาเลยพี่น้อง ยังอยู่ แต่ว่ายังอยู่กับปากช่องเนาะ ยังโก้ พอมาฮอดเฮากับมืดดึกดื่นพุ้นเลยเนาะ แม่น ยังไกล
อันนี้
เขาแจกฟรีบ่
เคยบอก20 บาทเมื่อกี้นะ
อื้อหือซื้ออีกแล้ว
บอกไปมาเมื่อกี้นะ20 บาทเรียบร้อย
ของเจ้าของก็มีไม่ยอมกิน
จอกฟรี20 บาท
เดี๋ยวมาลงมารอบหนึ่งมาขออีกดูเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเมื่อเย็นมาไป
ถ้างานไม่จบก็
ถ้าวันละ100มาไปหมดเอาไปเกือบ100 เลย
วันละ 100ผมว่ายังดีอยู่เนาะกว่า <laughs> บางทีอาจจะกว่า แนวกินก็สิมีลาบซี้นพี่น้องเอ้ยลาบสุกลาบดิบ แล้วก็มีแกงเนาะ แล้วก็ยำแล้วก็ขนมจีน นี่แหละพี่น้อง3-4อย่าง แล้วก็น้ำอัดลม แต่ว่าบ่มีแบบเครื่องดื่มอันมึนเมาพี่น้องเนาะ คนก็สิผู้ไปอยู่ผู้หลายบาดนี้ ผู้บ่เมื่อก็อยู่ผู้พี่น้อง เสี่ยงโชคอยู่ทางผู้หลายบาดนี้ คนก็ได้ ทางผู้น่ะสิเพียบเลยพี่น้องเอ้ย เสี่ยงโชคเบิ่ง เล่นมักกะล็อก เส้นดวงบ่ค่อยมีดอกอันเบิ่งลายมือน่ะมีแต่ ตาดีได้ตาร้ายเสียโลด
ดูดวงวะ
แม่นเล่นมักกะล็อกเลยลุง
นั่นแหละดูดวงอะไร ดูดวงถ้าดวงดีได้ดวงร้ายเสียไงนี่ก็ดูดวงอยู่
แม่น
ตอนนี้กำลังดูดวงอยู่
อยู่ทางพุ่นเนาะเพิ่นก็ได้ เฮาก็ลุ้นอย่างเดียวย้านแต่ฝนตกนั่นแหละ
แอมอย่างนี้ เอาเชือกไปเล่น มันพันเองนะ
เครื่องของก็เริ่มหลายแล้ว ปะพาไป เลาะๆเบิ่งของก่อนหลายอยู่เลยบ่หลายเลยลุงเครื่องของ ปะไปเบิ่งพี่น้อง เลาะเบิ่งก่อน อันนี้ก็จะเป็นการเสี่ยงดวง การเสี่ยงดวงอันนี้พี่น้องเอ้ยหมานๆทุกคนเด้อเฮงๆรวยๆปังๆ แล้วคนสิเป็นเขยใหม่มันก็แนวนี้แหละ ร้านค้าก็สิ ทางพี่น้อง เนาะโอ้ร้านเสื้อผ้าก็เริ่มมาเลยเด้อ นี่สิเป็นร้านค้าเนาะ ทางในก็มีคือกัน ทางในนี่ ร้านแม่น้องลิงลิง อันนี้มาแต่เฮิงแล้วร้านนี้เนาะ อันนี้ก็มาแต่เฮิงคือกัน อันสิ เลาะเบิ่งร้านก็ลุงเอ้ย อันนี้สิเป็นร้าน ตั้งใหม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮาก็มานี่ มื้อแลงก็หมอลำเนาะขออย่างเดียวขอบ่ให้ฝนตกก็พอ นะ กำลังจัด ตอนนั้นสิเป็นฮ้านขายเสื้อผ้าเนาะ มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 29 เดือนมีนา 2025 มาเบิ่งหมอลำอยู่ฝั่งลาวเนาะ บ้านนาโมง เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต ม่วนๆเลย หนึ่งฮ้าน หนึ่ง นับเบิ่งก่อน สองฮ้าน สาม สี่ ทางหน้าก็มี ห้าเนาะ ทางหน้าก็มี ห้าฮ้าน แต่พวกเขาเจ้ายังจองอยู่ก็มีอยู่ แต่จักเขาเจ้าสิมาหรือบ่มาเนาะ จองอีกสองสามหม่อง ห้า แล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 ฮ้านพี่น้อง ตอนนี้เนาะ มีละ 11 ฮ้าน 11 ฮ้านพี่น้องเนาะ วงก็หลายวงขนาดเลย ห้า หก เจ็ด วงเลย หม่องหาเงินหาคำเพิ่นทางนี้ ม่วนๆเลยทางนี้ หม่องหาเงินหาคำ อันนี้สิเป็นทีมงานเฮา ถ้ายามเบิ่ง เจ้าสิไปไส ยัง ไปแล้วแหละ
อยู่ข้างในบ่
ก็เริ่มเย็นเลย เริ่มเย็นเลย อยากเสียวโลดได๋ เออ เริ่มลมมาแล้วเสียวโลดได๋ ย่านฝนโลดได๋ คันลมเริ่มมาแล้วเสียวโลด
อากาศเริ่มดีแล้ว
โดย คันบ่ตกติเนาะ
ถ้าฝนหน้านี่ก็แสดงว่านั่นแหละ มันไม่ดำมืดมาเลย มัน ถ้าดำมืดมาเลยนี่มันน่ากลัว
แต่คันตกก็ตกแฮง ผมว่า
ไม่ค่อยเท่าไหร่
บ่ค่อยเท่าไหร่บ่ลุง
ครับ แต่ถ้ามืดตึ๊บมาเลยนั่นน่ะโอเคเลย อันนี้มันเหมือน
อันนี้มันค่อยๆเนาะ คันบ่แม่นอันมื้อบุญสิบ่ย้านดอก ให้ตกแฮงๆแล้วไปจับอึ่ง อันนี้มื้อบุญ นี่เด้ อยู่ลุ่มนะ บ่มีจักอันเด้อ เขาลงเอาเนาะ ยังเหลือสี่
เนี่ย ว่ามีลมแค่นั้นแหละ
เออ มีลม มีลมเย็น แต่ว่าอยากเสียวๆแน่
เมฆทางนู้นเริ่มดำแล้วนะ
นั่นแล้ว เสียวๆลุง ตกนะตกแน่นอนเบิ่งเลย แต่จักสิแฮงหรือสิค่อย
ถ้าฝนแรงนี่อาจจะคือหน่อยแหละ ถ้ามา
อ้าว ย่านแต่ลมแหละ ลมกับฟ้าร้อง ย่านสองอย่างนี่แหละ
ฟ้าแลบอย่างเดียวทีนี้ มันลงมา ไม่เหมือนทางไทยนะ ไทย ที่ไทยมันมีสายล่อฟ้าใช่ไหมล่ะ
โดย
มันแค่ลงเดียวที่มาเปรี้ยงเดียวมันจะฟ้านั่น
เสียวอยู่ได้ เว้าซื่อๆเด้ มันคือเนาะ เลี้ยวไปทางใดก็ได้ คือเป็นตาตก เออ นั่นแหละจังว่านะ มื้ออื่นก็ไค ย่านแต่มันตกมื้อนี้นี่แหละ เบิ่งนะมันมืดอีหลีเนาะ ของพายุสิเข้าเว้ย เขาเจ้าว่า มันก็มีโอกาส
เงินเป็นถุงเลยเว้ย แน่นอน เงินใช้ว่าเงินทองเป็นถุงเลย เก็บเต็มถุงแล้ว เก็บเต็มถุงแล้ว
ไผลุง
เออ
เออ
เงินใช้น้ำอ้อยเขามั่ง
โดย คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เขยหล่าสบายดี